อ่านเกมของบิ๊กโจ๊กในการที่จะรอดได้เนี่ยอัน,นี่สําคัญนะว่าบิ๊กโจ๊กมีโอกาสรอดบ้างน้อยแค่ไหนต้องอ่านเกมว่าเป้าหมายบิ๊กโจ๊กในการออกมาเคลื่อนหรือว่าทําอะไรแต่ช่วงนี้จะเชิญกฎหมายหรือว่าอะไรแต่ทางรอดเนี่ยคืออะไรครับเมื่อวานผมได้เกริ่นไปบ้างแล้วนะครับว่าในทางกฎหมายเนี่ยอย่างนี้เขาจะเรียกว่าหวังชนะฟาว <c oughs> ก็คือว่าคือไม่ต้องไม่ต้องไปถึงขั้นข้อที่จริงใช่ครับว่าเส้นทางเงินเป็นยังไงฟอกไม่ฟอกรือว่าขายหนึ่งห้งาเจ็ดเมืเจ็ด เอาที่เบื้องต้นก่อนชนะฝ่าวล,ลม้มคดีโดยอ้างว่าพนักง,งานสอบสวนไม่มีอำนาจสอบสวนโดยสอบสวนโดยผิชอบใช่ครับโดยหลักการสอบสวนในคดียาหากกระบวนการสอบสวนกระทําโดยไิ่ชอบขัดต่อกฎหมายหรือพนักง,งานสอบ,บสวนไม่มีอำนาจเมื่อคดีถึงสารสารจะยกฟ้องทันทีโดยไม่ดูข้อเท็จจริงไหโดยไม่ดูนื้อ<ม>หาคดีหรือข้อเท็จจริงในคดีภาษากฎหมายเรียกว่าชนะฝ่าวที่ฟ้องนายกเนี่ยเพื่ออะไรครับเขามองว่าเป็นการชกข้ามรุ่นเล่นถึงระดับผู้นำประเทศแล้วก็คือจริงๆแล้วสถานะของท่านนายกนี่ก็คือว่าข้าราชการก็ต้องฟัง ถ้าเผื่อฟ้องถึงนายกก็อาจจะทำให้ข้าราชการรวนเรว่าโอ้กันายกรวนฟ้องเกี่ยวข้องกลเกมที่สามอ่านเกมวิชกนะหวังชนะฟาวทางนิติศาสตร์ฟ้องนายกเพื่อเล่นชกข้ามรุ่นที่พาดพิงบิ๊กป้อมกลยุทธ์อะไรเนี่ยคนอยากรู้อันนี้มีคนบอกว่าหวังพึ่งผู้มีบารมีหรือเปล่าก็คือบิ๊กป้อมเนี่ยเพราะว่าการพาดพิงเนี่ยไม่ได้เป็นในทางลบแต่อาจจะเป็นการเหมือนส่งสัญญาณกระตุกเตือนว่าลูกน้องกำลังเดือดร้อนนะให้ออกมาช่วยหน่อยวันนี้เนชั่นอินไซต์จะมาวิเคราะห์เจาะลึก ทางรอดของบิ๊กโจ๊กว่ามีไหมว่ามีไหมครับแล้วก็มาอ่านเกมว่าบิ๊กโจ๊กเดินเกมอย่างนี้เนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไรอแต่ถ้าดูเป้าหมายแท้จริงฟังเนชั่นอินไซต์วันนี้จะรู้เลยว่าบิ๊กโจ๊กจะสู้แนวแนวทางไหนแต่ก่อนที่จะไปเจาะลึกถึงทางรอดของบิ๊กโจ๊กไปดูไปตรวจสมรภูมิแนวลบของบิ๊กโจ๊กก่อนว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กเนี่ยแนวลบของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรียกว่าเปิดศึกรอบด้านนะฮะ รอบด้านเลยเลยนะ,ะรบด้านเลยนะครับด้านไในด้านแรกต้องบอกว่าเปิดศึกกับใครฮะกับเปิดศึกกับนายกเศรษฐาทวีสินใช่ครับ เราะอะไรฮะไปร้องปปชเรื่องผิด157 157นี่คือการไปตั้งบิ๊กต่อนะฮะคือจริงตั้งมาตั้งหลายเดือนแล้วนะโอ้ยมัอนจะตั้งแต่นู้นตั้งแต่กันยาใช่ฮะกันยาปีที่แล้วนุ่นใช่ฮะนานมากนะครับแต่ทําไมเก็บไว้พุ่งมาใช้ตอนนี้ไอ้นี่น่าสนใจมากเลยนะฮะนานมากนะตั้งบิ๊กต่อเป็นผบตรนะฮะผิด157ครับนี่นะเปิดศึก แล้วก็มีการร้องในแง่ที่ว่าย้ายเข้าไปช่วยราชการแต่อยู่ๆมาให้มาอนุมัติให้เขาออกจากราชการแม้จะไม่ได้เซ็นเองแต่ออรับรู้รับทราบไอ้นนั้นก็โดนนะตอนนั้นก็โดนด้วยโอ้นี่ถือว่าเป,เปิดสึกกับผู้นําของประเทศอีกครั้งหนึ่งนะใชหลังจากก่อนหน้านี้เมื่อปี6 2, 6สองครับบิ๊กโจกเคยเปิดสึกกับท่านนายกประยุทธ์จันโอชามาครั้งนึงแล้วตอนนั้นฟ้องศาลเลยฟ้องศาลเลยนะโอนึ่มาก่อนที่จะ ได้กลับมาประจําตําแหน่งที่สชครับครั้งนี้คนลุ้นว่าเปิดศึกอะดับท็อปที่สุดของประเทศอย่างนายกเนี่ยจะกลับมาได้หรือไม่นั้นเปิดศึกท่านแรกนะครับเปิดศึกรอบด้านท่านที่สองนอนี้ต้องบอกว่าเปิดเรียกเปิดศึกไหมครับเปิดศึกไหมก็คือมีลุงป้อมเนี่ยแม้จะมีคนบอกอย่างนี้ครับว่าเนื้อหาที่ที่บิ๊กโจกเขียนเนี่ยไม่ได้ให้ร้ายบิ๊กป้อมให้ร้ายแต่บางคนบอกว่าแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว บอ <c oughs> บางคนบอกไม่ได้ให้ร้ายเลยนะครับ <c oughs> ไม่ไม่ได้ร้ายเลยแต่ใครเห็นข้อมูลนี้แล้วเนี่ยไม่เป็นผลดีกับล,ลุงลป้อมเลยนะ,นะมี <c oughs> <อ>คนบอกว่าถ้าไปยื่นสอบจริยธรรมนี่ลุงป้อมอาจจะต้องไปให้การปปชนะครับ เริ่มแล้วเหรอเริ่มมีนักร้องไปมันมีคนเริ่มคิดไอ้อย่างนี้เนี่ยมันเข้าข่ายหรือเปล่าคือเอาเป็นว่านะฮะเอาเป็นว่าสามันสำนึกคนอ่านเอกสารสีหน้าด้วยไปแล้วไม่ได้เป็นผลดีลุงป้อมเลยฮะเอาเป็นว่าไม่เป็นผลดีลุงป้อมส่วนจะเปิดศึกกับลุงป้อมหรือเปล่าไอ้นั้นไม่รู้ใช่แต่เอกสารเนี้ยไม่เป็นผลดีกับลุงป้อมเลยนะฮะและจริงๆแล้วมันก็ย้อนกลับมาไม่เป็นผลดีกับตัวบิ๊กโจ๊กเองด้วยเพราะว่าก็มีคนรู้ เราเป็นที่รู้กันดีว่าจริงๆแล้วบิ๊กป้อมกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยสนิทกันขนาดไหนต้องบอกว่าโอ้นะเป็นถือว่าอยู่กับลุงป้อมมายาวนานนะเพราะนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับ2คนนี้ใช่ครับอันนี้ต้องถือว่าเป็นแนวลบอีกที่แบบด้านหนึ่งอันที่2คือเปิดแนวลบกับสีกากีนี่เปิดเยอะมากนะใช่ครับเป็นมาจากบิ๊กต่อนะครับเป็นคู่ขัดแย้งครับครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองทะเลาะกันเองต้องบอกว่าบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กเนี่ย เขากอดกันสองสามรอบเลยนะใช่คยังไม่ดีขึ้นนะ,อะตอนที่ตั้งบิ๊กต่อใหม่ๆตอนนั้นนายกบอกว่าพอตั้งบิ๊กต่อปั๊บบอกว่าอยากให้แบบอ่บิ๊กต่อมีพันธกิจสําคัญคือขอจัดความขัดแย้งในสตชก็เห็นภาพตอนนั้นบิ๊กโจกไปที่บ้านนะใช่ครับไปไปที่ท,ที่ที่ห้องทํางานคล้ายๆเป็นเซฟเฮาส์นะฮะที่ทํางานลับๆของบิ๊กต่ออยู่ที่เมืองทองธานีนะครับตอนนั้นดูก็สถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะใช่ครับแล้วก็ล่าสุดก่อนที่จะย้ายทั้งสองคนเนี่ยมา ประจำสำนักนายกนะช่วยงานที่สำนักนายกเนี่ยมีแถลงข่าวร่วมนะแถลงข่าวร่วมกันและจบด้วยการกอดกันนี่ที่นี่กอดเออเนี่ยคิดว่าจะดีขึ้นนะสุดท้ายแล้วไม่ดีขึ้นความกัดแย้งนั้นโอ้ข้ามมาเป็นปีก็ถือว่าเป็นคู่กัดแย้งหลักแหละนะรองผบตรกับอดีตผบตรกับผบตรคุมจิบนลกับผมว่าถ้าไปถึงถึงปลายปีเนี่ยสื่อตำรวจเนี่ยต้องจัดให้เป็นคู่กัดแห่งปีนะ ผมว่าตั้งแล้วเหรอตั้งลุงนาได้เลยรันนั้นท่านแรกที่เปิดแนรบในในสอชท่านที่2องรักษาการ,รบ <ๆ S 1> พบตรคนปัจจุบันรับโดนด้วยฮะโดนด้วยครั<น>ะ<ด>เพราะว่ามีการไปร้องหรือประกาศเมื่อวานก็ประกาศแล้วว่าจะไปร้องนะครับเรื่องที่ที่เซ็นคําสัสา่งให้เขาออกจากรชการไว้ก่อนเอเรอแต่ยังไม่ยื่นนะยังครับเพราะต้องบอกว่าข่าวบิ๊กโจ๊กไรยวันมีแน่นอนฮะท่านที่สม บิ๊กเต่าฮะบิ๊กเต่านี่โอ้โหบิ๊กเต่าเนี่ยตอนนั้นก็บอกว่าเป็นตัวแทนของความขัดแย้งนะครับบิ๊กโจ๊กมองว่าบิ๊กเต่าเป็นตัวแทนของบิ๊กต่อที่ออกมาซัดกับบิ๊กโจ๊กอย่างต่อเนื่องนะคดีต่างๆอย่างกับเว็บปนันต่างๆเนี่ยใช่ครับแล้วก็ทางทนายตั้มนะครับตอนที่ไปยื่นกล่าวหาบิ๊กต่อเนี่ยก็จงใจไปยื่นผ่านบิ๊กเต่าเลย เหมือนกับว่าให้ลูกน้องเนี่ยไปทําคดีของเจ้านายเอาไงงคือต้องบอกว่าทั้งสองขั้วสองกลุ่มเนี่ยเขามีทนายใช่คอยออกมาเป็นสปอคแม่นนะเป็นโคศกประจําตัวนะใช่ฮะของฝั่งบิ๊กโจ๊กนี้เป็นทนายตั้มทนายตั้มฝั่งบิ๊กต่อเป็นคุณอัจฉริยะคุณคือคือมองคนละมุมแล้วกันนะไม่รู้ไม่รู้ใครฝ่ายกันแต่มองคนละมุมแล้วก็ยังมีพวกเอ่อพวกตำรวจอยู่ในสชออีกระดับหนึ่งใช่ครับนี่คือแนวลบนะ และยังมีแนวลบใหญ่มาอีกหนึ่งฮะก็คือองค์กรอิสระอย่างปพชอันนี้เป็นองค์กรเป็นแนวลบของบิ๊กโจ๊คล่าสุดนะฮะเพราะว่าไปยื่นนะฮะร้องเรียนนะฮะพฤติกรรมของกรรมการปปชท่านหนึ่งนะครับแล้วก็มีคนบอกว่าที่ไปยื่นอย่างเงี้ยก็เหมือนกับขู่ไกลๆกับคนที่เหลือรับที่บิ๊กโจ๊กอาจจะกำความลับไว้ อ๋อเหรอครับว่านี่ให้ดูเป็นตัวอย่างถ้าโหวตไม่ไม่เข้าทางหรืออาจจะทําแล้วดูไม่ดีแล้วบิกโจกลำบากนี่อาจจะเหนื่อยแบบนี้เหมือนกันไอนค,คนที่วิกโจกไปไปร้องว่าไม่เหมาะสมเนี่ยมีลุ้นเป็นประธานปปชคนต่อไปเหรอมีลุ้นครับใช่ครับเ<อ>พราะว่าเขาเขาตั้งมาก่อนหน้านี้แล้วครับคือ,ค,อคือเหมือนกับว่าคุยกันแล้ว อายุงาน,นมีมีมาก่อนแล้วแล้วคนคนที่เหลือที่เมื่อวานเราเปิดภาพให้ดูเนี่ยหก <6 S 2> ท่านเนี่ยเป็นเป็นเข้าใหม่เนี่ยมีสองท่านแล้วแล้วก็อีกสท่านเนี่ยกำลังจะ,กะเกษียณอ,อีกา,านี้ก็เข้าขายตัดแกงตัดขาด้วยนะอ่าใช่แล้วสิ่งที่บิ๊กโจ๊กต้องลบกับองค์กรอิสระอย่างปปชเนี่ยเป้าหมายคืออะไรอันแรกเลย โอกาสเสี่ยงถูกชี้มูลมีมากขึ้นใช่ครับเพราะต้องความชอบธรรมต่างๆที่สำคัญต่อลูกคดีครับระยะเวลาสอบสวนใช้เวลานานคาดหวังสถานการเปลี่ยนเปิดดิลรอบใหม่ได้มีลุ้นชิงพวตลก่อนที่จะถูกชี้มูลเพราะการไปสกัดที่ปชถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเปิดแนวลบของบิ๊กโจ๊กและตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะที่ฟังที่พี่กฟบอกทางนชั่นทดีวีเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของสื่อฮะพอมีการพูดถึง กรรมการปปรชท่านใดท่านหนึ่งที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยหน้าที่ของเราคือค้นหาความจริงค้นหาข้อที่จริงรก็ต้องไปถามบุคคลที่อยู่ในรายชื่อนั้นที่เกี่ยวข้องก็พี่กอปทางนีชันทีวีก็ได้ถามได้คําตอบว่าก็ได้ไปส่งคําถามไปฮะก็คือว่าทางทางตัวท่านเนี่ยไม,ไม่สะดวกคุยโด,ย,ดยตรง นะครับก yeah. oh. ็มีการมีคล th ้ายๆมีผ no ู so ้ประสานงานเราก็ส่งคําถามไปแล้วสุดท้ายก็มีการตอบกลับมาแต่ว่ามีการขอว่าอย่าขอเป็นการให้สัมภาษ์โดยตรงเลยนะเป็นลักษณะเปิดจากคนใกล้ชิดตอบว่าไงบ้างนี่นะครับก็คือว่าบอกว่าเรื่องนี้ที่ไม่ไม่ชี้แจงเองเนี่ยเพราะว่าเกรงว่าถ้าเผื่อชี้แจงกลับไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะเอาเรื่องนี้มาฟ้อง๋อป็ปได้นะคือมาฟ้องเพื่อให้เห็นว่าเป็นคู่ขัดแย้งกันเป็นคู่ขัดแย้งกัน เวลาจะมีการพิจารณาคดีต่างๆของบิกโจ๊กเนี่ยคนนี้ก็จะต้องถูกถอนตัววันนี้ก็เท่าทันุณรู้ทันรู้ทันรู้ทันใช่ครับเพราะเวลาพิจารณาคดีต้องออกจากการพิจารณาใช่ไหมใช่ครับเพราะเป็นคู่กัรแย้งโดยตรงคดีเป็นหลักนะครับแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่มีการร้องเรียนตัวเขาเนี่ยเคยร้องมาแล้วเคยร้องมาแล้วแล้วเรื่องเรื่องพวกนี้ก็คือเคยมีการตรวจสอบมาแล้วจบไปแล้วแต่กลับมายื่นอีกอยากให้สังคมมองเห็นแผนลับเหรอแผนลับของฝ่ายที่กล่าวหาและคือบิกโจ๊กนะครับและพลเอกประว ก็ไม่ได้เล่นด้วยครับใช่ไหมแล้วก็ยังยืนยันว่าไม่รู้จักกับกับกรรมการปปชที่ถูกพาดพิงแสดงว่าเรื่องนี้คือหมายความฝ่ายที่ชี้แจงเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นการเหมือนกัาสร้างเรื่องขึ้นมาอ่าแล้วก็ดูเหมือนว่าลุงป้องว่าไม่ได้เล่นด้วยไม่รู้ออกมาสามารถไม่ไม่ได้รู้จักนครับถามว่าแล้วอ่านเกมของบิ๊กโจ๊กในการที่จะรอดได้เนี่ยอันี่สําคัญนะว่าบิ๊กโจ๊กมีโอกาสรอดมากน้อยแค่ไหนต้องอ่านเกมว่าเป้าหมายบิ๊กโจ๊กในการออกมาเคลื่อนหรือว่า ทำอะไรแต่ช่วงนี้เชิงกฎหมายหรือว่าอะไรแต่ทางรอดเนี่ยคืออะไรครับเมื่อวานผมได้เกริ่นไปบ้างแล้วนะครับว่า,วาในทางกฎหมายเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าหวังชนะฟาวก็คือว่าคือไม่ต้องไม่ต้องไปถึงขั้นข้อเท็จจริงใช่ครับว่าเส้นทางเงินเป็นยังไง <ừ> ฟอกไม่ฟอกรือว่าข้าวขายหนึ่งห้าเจ็ดเมื่อเจ็ดเอาที่เบื้องต้นก่อนครับชนะฟาวก็คือพนักง,งานสอบสวนไม่มีอำนาจฟ้องอายนี่จบเลยไม่ต้องอไม่ต้องอมีมาในการทำคดีจบเลยนะครับก็เหมือนก็เหมือนไม่รับคำร้องอ่ะได้ไปเลยหลักฐานมาโดยมิชอบ อะไรอย่างนี้นะฮะไม่มีกฎหมายให้อำนาจอ,อะไรอย่างนี้คือยกเลยถ้าฟ้องศาลไปศาลยกเลยไม่ดูเนื้อหาไม่ดูสำนวนล้มคดีโดยอ้างว่าพนักง,งานสอบสวนไม่มีอำนาจสอบสวนโดยสอบสวนโดยผิชอบใช่ครับโดยหลักการสอบสวนในคดีอาหากกระบวนการสอบสวนกระทำโดยมิชอบขัดต่อกฎหมายหรือพนักง,งานสอบ,บสวนไม่มีอำนาจเมื่อคดีถึงศาลศาลจะยกฟ้องทันที โดยไม่ดูข้อเท็จจริงไหมโดยไม่ดูเนื้อหาคดีหรือข้อเท็จจริงในคดีภาษากฎหมายเรียกว่าชนะฝาวชนะฝาวเลยชนะฝาวเลยอันที่สองที่ฟ้องนายกเนี่ยครับเพื่ออะไรครับเขามองว่าเป็นการชกข้ามรุ่นเล่นถึงระดับผู้นำประเทศแล้วก็คือจริงๆรแลวสถานะของท่านนายกเนี่ยก็คือว่าข้าราชการก็ต้องฟังถ้าเผื่อฟ้องถึงนายก ก็อาจจะทําให้ข้าราชการร,รัวเรว่าโอ้คนายกรันฟ้องอต้องด,ดูดูท่าทีก่อนนายกจะเอาต่อไหมหรือจะหยุดหรือจะถอย oh, อันนี้อันแรกเลยเนี่ยเป็นเรื่องของนิติศาสตร,ร,ร์ล้วนๆใช่ครับ,บนะฝ่าวคือถ้าไม่มีอํานาจาเนี่ยก็จบไปเลยใช่ไหมรหรือว่ามีชอบหรืออาที่บิ๊กโจ๊กแถลงก็ใช่ว่าอาญาเถื่อนใช่ไหมใช่อาญาเถื่อนอาญาเถื่อนเนี่ย ประเด็นของฟ้องนายกนี้เป็นมุมทางรัฐศาสตร์ไหมเป็นม้มยนรัฐศาสตร์ใช่ครับคือเชิงจิตวิทยาว่าเล่นถึงระดับบิ๊กฟ้อนชกข้ามรุ่นเนี่ยรุ่นใหญ่เนี่ยว่ารุ่นเล็กๆต่างๆให้ระวังไว้ใช่กดดันไปถึงฝ่ายการเมืองซึ่งเป็นผู้กําหนดทิศทางนโยบายในทางคดีนะครับอาจทาให้คดีสะดุดครับหวังให้ฝ่ายปฏิบัติอย่างพีก๊อฟว่านะฮะตำรวจองค์กรอิสระรอดูความชัดเจนของฝ่ายการเมืองครับว่าเมื่อฝ่ายการเมืองระดับนายกโดนเรื่องนี้ครับ เป็นยังไงบ้างาใช่ไหมจะถอยด้ืยใจยังไงซึ่งวันนี้พอดีฟ้องนายกเนี่ยก็มีที่ปรึกษานายกนะใช่ครับคือคุณไอพิชิตชื่นบาน,น,บานครับออกมาตอบคําถามผู้สื่อข่าวถึงกรณีที่บิ๊กโจ๊กฟ้องนายกครับครับเรื่องสิทธิ์ทในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราต้องเคารพทุกฝ่ายแต่ทุกอย่างมันก็ให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ผมว่าเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องดีทุกอย่างการใช้สิทธิในกระบวนการยามเนี่ยเป็นเรื่องดีแต่ก็ต้องพิจารณาด้วยว่ามันเหมาะสมความเหมาะสมที่จะมากล่าวหาท่านนายุคฐมตรีเนี่ยมันมีความเหมาะสมหรือไม่ผมคงตอบแทนท่านรองสุรเชษไม่ได้หรอกครับหรือว่าให้ท่านตอบเองดีกว่าครับ เอาง่ายๆคือคไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมครับไม่เหมาะสมที่จะฟ้องนายกใช่อ,อันนี้ที่ปรึกษาของท่านนายกออกมาให้สัมภาษณ์ครับอ่ะเกี่ยวข้องกลเกมที่3อ่านเกมวิกจกนะหวังชนะฝาวทางนิติศาสตร์รฟ้องนายกเพื่อเล่นชกข้ามรุ่นที่พลาดพิงบิ๊กป้อม กลยุทธ์อะไรเนี่ยคนอยากรู้อันนี้มีคนบอกว่าเอ๊ะหวังพึ่งผู้มีบารมีหรือเปล่านะฮะก็คือวิกป้อมเนี่ยเพราะว่าการพาดพิงเนี่ยไม่ได้เป็นในทางลบแต่อาจจะเป็นการเหมือนส่งสัญญาณกระตุกเตือนว่าลูกน้องกําลังเดือดร้อนนะให้ออกมาช่วยหน่อยใช่แบบนั้นเลยอมีบารมีนะคืออย่างน้อยให้มีตัวละครร่วมด้วยนะครับที่จะ แทนที่จะเคลื่อนคนเดียวนะครับเออไม to the <the ่รู้นะบอกเราอย่างที่บอกคือเรื่องนี้ยังไงแล้วก็เนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์กับพี่ป้อมเลยใช่นจะเป็นคุณโทษแค่ไหนนี่ก็ลองพิจารณาเองแล้วกันครับไอ้นี่ต้องบอกอ่านเกมของวิกโจ๊กในการที่จะฟ้องด่าเล่นใหญ่เป้าหมายเพื่ออะไรเป้าหมายแน่นอนฮะเป็นทางรอดทั้ง3แนวทางนี้เป็นทางรอดหมดนะครับครับแล้ววันนี้แน่นอนครับเมื่อกี้บอกแล้วฝ่ายกฎหมายทีมกฎหมายแล้วกันไม่ใช่ฝ่ายทีมกฎหมายที่เป็นถือว่าเป็นตัวแทนของ ฟังบิ๊กโจ๊กมาตลอดเนี่ยอมามแถลงข่าวเป็นทางการอีกบิ๊กโจ๊กวันตั้งแต่เมื่อวานก็บอกแล้วว่าหลังจากนี้จะมีทุกวันน่าจะมีความเคลื่อนไหวตั้งรับไอ้ดีแล้วกันจะมีทุกวันเมื่อวานบิ๊กโจ๊กไปแถลงที่ปปชว,วันนี้ให้หนววนนใหทนายตั้มออกมาแถลงครั้บ บอกว่าฝากถึงบิ๊กเต่าให้ดูทนายตั้มเป็นตัวอย่างนะฮะบอกว่าเปิดทั้งสองคนเลยไม่เกรงใจพี่น้องฮะนะฮะแล้วก็อยากให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมให้สวยหมดไปขอถามท่านว่าจะกล้าหรือไม่นะครับกล้าที่จะดําเนินคดีกับคนที่ไม่มีใครกล้าแตะหรือเปล่าวันนี้ทนายตั้มพยายามชี้ให้เห็นถึงสองมาตรฐานนะว่าถ้าทําระดับบิ๊กตารวจอย่างบิ๊กโจ๊กแล้วต้องทากับบิ๊กตารวจท่านอื่นเหมือนกันใช่ครับในคดีที่ใกล้เคียงกันถ้ามีคดี ความคืบหน้าของคดีเป็นยังไงพยายามโยงให้เห็นถึงความอะไรสองมาตรฐานของในวงการบิ๊กตำรวจนี่คือแนวทางลอดของ Big ok. บิ๊ก๊กส่วนจะรอบรถฟังดูรอบไหมฮะใน3แนวทางทั้งเรื่องของชนะฟาฟ้องนาย,ยกหรือว่าพาดพิงลุงป้อมเนี่ยพอไปได้ไหม <laughs> ด,ดูแล้วเหนื่อยต้องถือว่าเกมครั้งนี้ของบิ๊ก๊กค่อนข้างที่จะเหนื่อยแต่ว่าอย่างที่บอกครับ ศึกครั้งนี้ในสชศึกครั้งนี้ของพีโจ๊กเนี่ยต้องดูกันยาวๆไม่ได้จบในระยะเวลาอันสั้นหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจมีขายแล้วที่ซีเนบุ๊กเซ็นเตอร์ทุกสาขาตั้งแต่19เมษายน,ายนเป็นต้นไป